สาธุ จุดธูปให้แล้ว ไปทางใดก็หิบไปซะเด้อ คุณยุงทั้งหลาย อย่ามากินเลือดผู้ข้าเด้อ ผู้ข้าบ่ได้เลี้ยงยุงเด้อในเฮือนนี่เด้อ ไปเด้อครับเด้อ สาธุ ยุง คุณยุงเอ้ย ไป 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 มากัดผู้ข้าเด้อ จุดธูปไล่ยุงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ยุงได้จุดธูปไล่พุ้นเด้ โอ้ บ่ธรรมดา ได้ทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ ไล่ยุง จุดธูปไล่ยุงพี่น้อง ยุงหลายหลาย เอ้า คลิปนี้ก็มาส่ำนี้ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ